ผู้ชายนะอายุ 24 ปีน้ำหนัก 120 โลนะ ไอเป็นตอนนี้มีอาการปวดเนี่ยเป็นหายตรงบริเวณข้อเท้าเนี่ยเป็นมาปี 2 ปีแล้วเป็นก็ไปฉีดยาเป็นก็ไปฉีดยานะแล้วตอนหลังไปตรวจเลือดเนี่ยยูริก 10.6 นะก็สงสัยว่าเป็นเกาต์นะนั้นแนวทางเนี่ยนะตอนนี้ก็เจ็บเยอะเนี่ยตรงข้อเท้าเนี่ยเยอะแล้วก็ไม่รักษาต่อเนื่องการรักษานะที่ถูกต้องเลยนะหนึ่งถ้าเกิดมันปวดเยอะวันนี้จะดูดน้ำออกก่อน แล้วก็จะเอาส่งน้ำเนี่ยไปตรวจนะดูว่าไอ้เม็ดเลือดขาวเท่าไหร่แล้วมีผลึกเกาต์หรือเปล่า แล้วก็ไปดูว่ามีติดเชื้อหรือเปล่า อันที่หนึ่งนะอันที่สองคือจะต้องตรวจเลือดนะตรวจเลือด ดูระดับยูริกนะว่ามันสูงมากน้อยขนาดไหนยังไงบ้าง อันที่ 3 คือต้องตรวจเกี่ยวกับเรื่องของปัสสาวะ 24 ชั่วโมงนะครับเพื่อจะดูว่าไอ้ยูริกเนี่ยมันถูกขับออกจากทางไตได้ หรือว่าจากการที่ร่างกายสร้างมาก เพื่อที่จะเลือกยาที่จะต้องรักษาต่อไปให้ถูกต้องงั้นการรักษามันจะมี 2 ระยะ วันนี้ลดอักเสบลดปวด หลังจากนั้นพอตรวจเสร็จค่อยมากินยาลดยูริกอีกทีนึงนะ ซึ่งการกินยาพวกนี้ต้องกินอย่างต่อเนื่อง แล้วก็อาจจะต้องตรวจค่าไตค่ายูริกเนี่ยทุก6 3 เดือน 6 เดือนในช่วงแรก แล้วหลังจากนั้นต้องคุมตลอด แล้วคนไข้ที่อ้วนเนี่ยต้องลดน้ำหนักด้วย เพราะว่าถ้าเกิดน้ำหนักเยอะไอ้พวกนี้มันจะมาเป็นชุดนะ คือหนึ่งก็คือมาด้วยโรคอ้วนเลยนะ ก็คือหนึ่งคือเบาหวาน ความดัน เกาต์ไขมันนะแล้วพวกนี้มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดอักเสบแล้วเช่นทำให้เกิดปัญหาเรื่อง เส้นเลือดหัวใจอุดตัน หรือว่าเป็นเรื่องสโตรกตามมาได้นะครับ เนี่ยมีน้ำเดี๋ยวเนี่ยตอนนี้เราตรวจในข้อเนี่ยดำๆเนี่ยเป็นน้ำที่อยู่ในข้อเท้าเลยที่มันเกิดการอักเสบนะ เดี๋ยววันนี้เราจะดูดน้ำก่อนแล้วส่งตรวจนะครับ เป็นน้ำที่ดูดออกมานะ เดี๋ยวส่งไปตรวจนะนี่ก่อน